เมื่อเราได้ทำการปิดบัญชีในสมุดรายวันทั่วไปแล้วนะครับ รายการค้าที่เกิดขึ้นในสมุดรายวันทั่วไป จะต้องผ่านมายังสมุดบัญชีแยกประเภทเหมือนเดิมนะครับ เรามาดูกันนะครับว่ารายการปิดบัญชีนั้นจะผ่านไปในบัญชีแยกประเภททั่วไปแล้ว ข้อมูลในบัญชีแยกประเภททั่วไปนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะครับ จะหมดไปไหมตามหลักการที่ว่าคำว่าปิดบัญชีคือปิดรายได้และค่าใช้จ่ายนะครับ ตัวแรกนะครับ เราเดบิตด้วยรายได้ค่าซักรีด หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก นะครับ ตัวนี้ก็ต้องวิ่งไปที่บัญชีแยกประเภททั่วไปของบัญชีแยกประเภทรายได้นะครับ ทางด้านเดบิตนะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก ต่อไปนะครับ เราเครดิตด้วยบัญชีกำไรขาดทุนนะครับ บัญชีกำไรขาดทุนนั้นเป็นบัญชีชั่วคราวนะครับ ไม่ได้มีรายการนี้เกิดขึ้นเลยในบัญชีแยกประเภท ดังนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องมาเปิดใหม่นะครับ บัญชีกำไรขาดทุน มันอยู่ทางด้านเครดิตนะครับ ด้วยยอด หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก นะครับ ต่อไปนะครับ ปิดค่าใช้จ่ายเราเดบิตด้วยบัญชีกำไรขาดทุน หนึ่งหมื่นหกพัน เราก็ไปที่บัญชีแยกประเภทของกำไรขาดทุนนะครับ ด้านเดบิต หนึ่งหมื่นหกพัน เราเครดิตด้วยค่าเช่าร้าน หนึ่งหมื่น ทางด้านเครดิตนะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด เครดิตด้วยเงินเดือน หกพัน เดบิตกำไรขาดทุน หกร้อยหกสิบหก เครดิต ทุนนางสาวสมหญิง หกร้อยหกสิบหก เดบิตทุนนางสาวสมหญิง สองพัน และเครดิตถอนใช้ส่วนตัว สองพัน เรานำรายการที่ปิดบัญชีในสมุดรายวันทั่วไปนะครับ ผ่านมายังบัญชีแยกประเภททั่วไปครบแล้วนะครับ ต่อไปก็คือการที่เราจะมาดูกันนะครับว่าบัญชีแยกประเภททั่วไปนั้นมียอดคงเหลือ บัญชีอะไรบ้างและ ด้วยยอดเท่าไหร่นะครับ ตัวแรกนะครับ เงินสด เหลือด้วยยอด สี่แสนแปดหมื่นเก้าพันสามร้อยหกสิบหก นะครับ ลูกหนี้นางไก่เหลือ เจ็ดร้อย วัสดุเสริมสวยเหลือ แปดพันหกร้อย อุปกรณ์เสริมสวยเหลือ หนึ่งแสนห้าหมื่น เจ้าหนี้ร้านสมพงษ์เหลือ แสนห้า ทุนนางสาวสมหญิงนะครับ เราจะต้องมาคำนวณกันใหม่ เนื่องจากว่ามูลค่าของทุนเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ดังนั้นเราก็จำเป็นต้องหายอดคงเหลือนะครับ ก็คือการเอา ห้าแสน นะครับ บวก หกร้อยหกสิบหก นะครับ แล้วก็ลบด้วย สองพัน ทางด้านเดบิตนะครับ จะเหลือทุนของนางสาวสมหญิงนะครับ เท่ากับ สี่แสนเก้าหมื่น แปดพันหกร้อยหกสิบหก นะครับ ถอนใช้ส่วนตัวนะครับ สองข้างเท่ากันหมดไปนะครับ รายได้ค่าเสริมสวยนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก นะครับ ฝั่งนี้ก็ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก นะครับ ดังนั้นปิดไปสองข้างเท่ากันนะครับ ค่าเช่า หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น ปิดไป เงินเดือน หกพัน หกพัน ปิดไป บัญชีกำไรขาดทุนนะครับ ฝั่งนี้ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก ฝั่งนี้ก็ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก นะครับ สองข้างเท่ากันปิดไป เราก็จะเห็นว่านะครับ บัญชีหมวดรายได้และค่าใช้จ่ายนั้นถูกปิดไปตามทฤษฎีของเรานะครับ และถอนใช้ส่วนตัวก็ถูกปิดไปด้วยนะครับ ซึ่งถอนใช้ส่วนตัวนั้นอยู่ในหมวดทุนนะครับ และบัญชีสินทรัพย์หนี้สินและทุนยังคงเหลืออยู่นะครับ ซึ่ง บัญชีสินทรัพย์หนี้สินทุนดังกล่าวนะครับ ที่ยังเหลืออยู่นั้น ก็จะเป็นยอดยกไปในงวดบัญชีนี้ และก็จะไปเป็นยอดยกมาในต้นงวดบัญชีใหม่นะครับ